สวัสดีค่ะ มากินนะคะ นี่กับกะเพรา นี่กับกะเพราค่ะ มากินกะเพรานะคะกะเพราหมูสับนะคะ นี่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 อร่อยไหมอร่อยไหมล่ะคะอร่อยไหมคะ นี่นะคะกะเพราหมูสับอร่อยทั่วถึงกันนะคะ ต้องแบบนี้นะคะเอามากินกันได้เลยนะคะกะเพราหมูสับหมูสับจากใจ นะคะกะเพราหมูสับนะคะ อร่อยไปด้วยกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ กะเพราหมูสับกะเพราหมูสับค่ะ มากินกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะเยอะด้วยนะคะ อันนี้ไม่มีไข่นะคะ เป็นกะเพราหมูสับเฉยๆนะคะ กะเพราหมูสับเต็มจานนะคะ มีน้องมันกินด้วย กินด้วยกัน เผ็ดนิดหน่อยนะคะ แต่ก็อร่อย นั่งขัดสมาธิไปเลยค่ะ สบายสบาย โอ้ย อร่อยด้วยกันนะคะ อันนี้จะมีหวานนะคะ แล้วก็ขอ เติมน้ำก่อน เติมน้ำ น้ำปลา กินกันเลยจ้า ก็เผ็ดใส่พริกไม่กี่เม็ด ใส่หมูสับ อาหารจานเดียว อาหารจานเดียวกินได้อร่อย กินได้แบบยาวๆเลยค่ะ กินชอบทาผิว เวลาเราซักผ้าเราก็ใช้นี่นะคะ ใช้มือเนี่ยมันก็ไปโดนน้ำแฟบโดนน้ำยามันก็เลย ผิวแบบแพ้ค่ะ มันก็เลยแบบแห้ง ค่ะ ต้องทา มากินกันค่ะ อร่อยกันนะคะ อร่อยมากๆไหม กินมันต้องไม่เผ็ด อันนี้จะมีสองกล้องนะคะ กล้องส้มหวานกับกล้องประดิษฐ์นะคะ มากินกันค่ะ กล่องนี้ใส่อะไรได้เยอะ ได้เยอะมาก เนี่ยนะคะ ข้าวกับกะเพราเนี่ยมันต้องกินแบบร้อนๆข้าวร้อนๆที่ข้าวร้อนนะคะ ข้าวร้อน เราก็กินเลยนะคะ มากินกันได้นะคะ ไปทางกล้องนี้มั่ง มากินกันนะคะ อร่อยอร่อย มากินกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ จะได้ทั่วถึงกันนะคะ ทุ่มเธอ อากาศมันมืดๆอยู่ เนี่ย นี่คือที่นวดหลังนะคะ เนี่ย เวลาเราปวดหรือเมื่อยก็ใช้เนี่ยแหละค่ะ โอ้โห สุดยอดนะคะ นวดไปข้างหลังเนี่ยนั่งแบบนี้นะคะ เนี่ย นั่งกดลงไป นี่กำลังกดอยู่นะคะเนี่ย ได้ผลมาก คนที่ปวดหลังนะคะ นั่งทำงานก็เอามา นั่งแบบนี้ค่ะ ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ ไม่อยากกินยาอะไรเยอะค่ะ เพราะเราเป็นตับเป็นไตนะคะ ดีขึ้น เพราะว่าปัญหามันเกิดจากการกินยาเยอะ เราก็ใช้แบบธรรมชาติการนวดการทายานะคะ ไล่ลงไป นวดลงไปร่างกาย แล้วเขาบีบนวดมันก็ช้ำอ่ะ ไปบีบแล้วมันช้ำมันขึ้นเป็นจ้ำจ้ำจ้ำ เราแพ้อยู่แล้วใช่ไหม ก็ขอบคุณเพื่อนทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เผ็ดไม่มากแต่ก็อร่อยนะคะ ข้าว เนี่ยค่ะ